กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง ข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วกันแล้วไปเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เบิ่งซ้อเขียวซุมื้อซุเว็น กดไลค์กดแชร์ให้บ่น้อค่ะ พี่น้อง <laughs> พบกันซุมื้อค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 13 สิงหาคม 67 ค่ะ พี่น้อง เมื่อวานซ้อเขียวลงคลิปช้าแหน่ เพราะว่าติดการติดงานเกี่ยวกับวันแม่นี่แหละพี่น้อง ซ้อเขียวกะมีกิจกรรมเรื่องราวไปกะ คืออยากให้พี่น้องได้มีโอกาสอยู่กับพ่อกับแม่เนาะ มื้อนั้นทุกคนจะอยู่กับครอบครัวนะคะ จะไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้น คืออยู่แต่กับครอบครัว ทำกินทำอยากพี่น้องนะคะ จะไม่สนกับเรื่องอื่นเลย <laughs> นะคะ คือวันครอบครัวนะคะ ผูกคอต่อแขน ผูกมิตร ผูกสันไมตรีพี่น้องเอ้ยค่ะ แต่ว่างวดนี้นะคะ พี่น้อง วันเกิดน้องพุทโธวันที่ 15 อย่าลืมเลข 1551 นำเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากไว้เนี่ย <laughs> นะคะ ฝากไว้ให้เป็นข้อคิด เพราะว่าอีหยังติ ผู้ใหญ่บ้านเจ้าบ้านค่ะ เพิ่นฝันเกี่ยวกับน้องพุทโธนะคะ ไปอยู่กับปู่หลักบ้านนะคะ อยู่ภูมิปู่หลักบ้านช่วงที่เพิ่นป่วยนะคะ ไปยืนเล่นอยู่หั่นน่ะพี่น้อง ไปเล่นอยู่นำเฮือนปู่นั่นล่ะ ปู่เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงแกอยู่หั่นล่ะพี่น้อง ปีนขึ้นฮั้วแล้วก็ลงมา ปีนขึ้นฮั้วแล้วก็ลงมา หั่นแหมพี่น้อง ปู่บ้านเพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงน้องพุทโธค่ะ ป่วยก็บ่โดน หายแล้ว แต่ก็ยังบ่ปกติเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ให้กำลังแรงใจมาเนาะ ผ่านทางช่องค่ะ น้องพุทโธนี่ คันไผฝันเกี่ยวเป็นเลขโลดค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวเลยคิดว่าเลข 15 สิมา เพราะหยัง หนึ่ง ภูมิบ้านก็ ภูมิหมู่บ้านก็เป็น 5 แม่นบ่ แล้วก็หมู่ 14 ด้วย 14 15 นี่ละพี่น้องเอาโลดนะคะ 14 กับ 15 หมู่ 14 นะคะ แล้วก็ภูมิบ้านก็เป็น 5 เด็กน้อยนี่ก็เป็น 5 เป็น 1 แม่นบ่ค่ะ แล้วน้องพุทโธอายุ 5 ขวบนะคะ เข้า 5 ขวบค่ะพี่น้อง นี่ล่ะที่มาของตัวเลขแนวทางความฝันเกี่ยวก็อาจจะเป็นเลขได้ ซ้อฝันยามใดเป็นเลขยามนั้น น้องพุทโธนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ อันนี้เว้าสู่กันฟังเนาะ เชื่อกะจัด บ่ขัดกะจับ ขัดกะผ่านนะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน ให้ใช้ดุลพินิจพิจารณาก่อนตัดสินใจนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรลงไปให้คิดให้ดีก่อนนะคะพี่น้อง อันนี้ซ้อเขียวก็เว้าสู่กันฟังซื่อๆดอกนะคะ เพื่อสิหาว่าซ้อเขียวบ่บอก มื้อคืนนี่ไปจุดธูปวันพระได้อัน 538 พี่น้อง เลขออก 84 48 อุ้ย สร้างมาเป็น 3 แถวนี้ว่าซั่น 538 นะคะ จุดธูปเมื่อคืนนี่ซื้อเลขลาวนำเขาเจ้า <laughs> บ่เข้าใจ <laughs> นะคะ ซื้อ 3 ออก 4 เนาะ 84 เนาะ ซื้อ 83 โอ้ เจ็บปวดอย่างแฮงนะคะ เอา ตามตัวเลขแนวทาง มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 13 สิงหาคมเนาะพี่น้อง วันอาทิตย์ วันอังคารค่ะพี่น้อง ลงหน้าลงหลังได้เฒ่าแล้วระบุ ใส่มือห่วมสิขึ้นพี่น้อง หลายจิตหลายอันหลายอย่างคิดกังวลหลายแนวค่ะพี่น้อง ในจิตในใจก็บ่ได้มีแนวสบายใจอีหยังมากมายดอก เว้ายิ้มๆหัวๆอยู่นี่ก็บ่แม่นว่าน้ำบ่แบก อกบ่ทุกข์เด้พี่น้องเอ้ย สิธรรมดาบ่นี่ เว้าหลายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เว้าแต่กับเลขกับพี่กับน้องเฮานี่ล่ะเนาะ ค่ะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นได้ยิ้มได้หัว เบิ่งซ้อเขียวไปซุมื้อซุเว็นเนาะ ค่ะ มีหยังก็คุยกันทักทายกันได้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ 13 สิงหาคมนะคะ จะมาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพ่อลุงส่งนะคะ แตกงวดนี้แตกตรงไหน แตกสองตัวหน้า แตกวิ่ง 9 แตกวิ่ง 8 นะคะ แล้วก็สามตัวเกือบแตก แตก 92 พี่น้อง แต่ว่าคันจับสามตัวนั้นไปตัด ถืกสองตัว 92 คือเก่า เพราะว่าในชุดนั้นอาจารย์เพิ่นให้มาใน 290 เนาะ เลขสามตัวเนาะ คันแม่นตัดเล่นก็สิได้ 92 อยู่นะคะพี่น้อง แล้วก็ออกตัวหน้า 98 นะคะ เลขวิ่งก็ 9 กับ 8 จับตัวเลยนะคะพี่น้อง แล้วก็วันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีนะคะ ก่อนจะไปตามตัวเลขเราก็มาฟังกันก่อน ในตัวเลขฤกษ์งามยามดีนะคะ ฤกษ์งามยามดีบ่มีหยัง มีแต่เลขมงคลค่ะพี่น้อง เลขมงคลนี่ เลขมงคลใช้ได้ซุมื้อ แต่ว่าใช้ให้ถูกวัน ใช้ให้ถูกเวลา ถ้าใช้บ่ถูก ถ้าเกินเลขที่เขียนไว้ให้ในนี่นะ ไม่มีดีสักอย่างนะคะพี่น้อง เอาแต่โตที่เฮาเขียนไว้ให้นี่ไปใส่ในประจำวันนะคะ รอฟังกันทุกวัน จะมีให้ชมกันทุกวัน ถ้าวันไหนมาไม่ทัน หรือดูไม่ทัน ซ้อเขียวยังไม่ลง โทรมาถามเลย อยากได้อะไรนะคะพี่น้อง เลขแรกเลยคือเลข 7 เลขต่อไปเลข 5 เลขต่อไปเลข 3 เลขต่อไปเลข 4 เลขที่ไม่เป็นมงคลคือเลข 2 นะคะ ปัดเลยนะคะ สีที่เป็นมงคลสีแดง สีส้ม สีม่วง สีดำ และสีขาวที่ไม่เป็นมงคลนะคะ วันนี้สีขาวห้ามใส่นะคะ สีที่เป็นมงคลแดง ส้ม ม่วง ดำนะคะ สีบ่เป็นมงคลคือสีขาว มื้อนี้ห้ามใส่ แล้วก็เลือกซ้ายเลือกขวา วันนี้เลือกขวาค่ะ <laughs> เลือกขวาเนาะค่ะ พี่น้อง ก็ลองพิจารณาเบิ่ง ถ้าใส่แล้วมันดีก็ใส่ไป ถ้าใส่แล้วบ่ดีบ่ถูกใจก็บ่ต้องใส่ ใส่ดุลพินิจพิจารณาเอานะคะ ผู้เชื่อถือเชื่อมั่นเท่านั้น พี่น้องเอ้ย จั่งค่อยสิได้เจอแรงกระเพื่อมในการความเป็นจริงเนาะ แรงรัก ด้วยแรงรักและศรัทธานะ เชื่ออันใดมันได้อันนั้น พี่น้อง ถ้าเฮาบ่เชื่อ เฮาลบหลู่ มันก็บ่ได้แก่คุณ แม่นบ่ มันบ่มีคุณเด้ คันเฮาบ่เชื่อ ทุกสิ่งอย่างต้องเกิดจากความเชื่อในจิตใจนะคะ ถึงจะรู้คุณค่าและเห็นคุณในสิ่งที่เรามองเห็นนะคะ เฮามองสิ่งใด เฮาคิดว่าพระองค์นี่เป็นตาดีเนาะ มันก็ดี คันมองว่ามันบ่ดี มันก็คือบ่ดีนั่นล่ะพี่น้องนะคะ แม้กระทั่งเศษดินเศษหินเสี้ยวเดียวเล็กๆ ก็มีค่า ถ้าคนเราจะมองให้มีค่า นะคะ แต่ถ้าจะมองไม่ให้มีค่า ต่อให้เป็นก้อนทองมหึมาก็ไม่มีความหมายสำหรับเรา ใช่ไหมคะ เพราะมองแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้ ใช่ไหม ป่วยอยู่ดิ สิไปเอามาหยัง อยากได้สิตายมันก็เอาบ่ได้ ทุกสิ่งอย่างคือปล่อยวาง แม่นบ่ ทุกอย่างคือปล่อยวาง ปลงให้มันตกพี่น้อง ความอยากได้ให้วางไว้จักหน่อย อย่าอยากได้หลาย มันเมื่อยมันล้า สะเยอสะยานหลายก็บ่ดี เอาแค่พอดีพองามเนาะพี่น้อง ไปแบบเสมอต้นเสมอปลายดีกว่า เอาค่อยเป็นค่อยไปแต่ละมื้อละเว็นเนาะ เอาเท่าที่กำลังเราไปไหวนะคะ ถ้าไปบ่ไหวบืนใส่ก็เป็นหนี้เป็นสินเนาะพี่น้อง ลองพิจารณาสิ่งที่ซ้อเขียวเว้าให้ฟังในมื้อนี้นะคะ ขอให้เป็นกำลังแรงใจแล้วก็ให้เป็นแรงบันดาลใจกับพี่น้องกันสุผู้สุคนเนาะ มาพบปะกันมื้อนี้บ่มีหยังพี่น้อง มีแต่ตัวเลขแนวทางมาฝากมาต้อนนะคะ นี่ก็คือ DNA นะคะ DNA ของคุณลุงส่งนะคะ พี่น้อง วิ่ง 9 วิ่ง 8 นะคะ พี่น้อง แล้วก็แตก 98 ตัวหน้านะคะ แล้วก็ไปที่จับคู่ เห็นไหมคะ 290 เนาะ 290 ค่ะ พี่น้อง ถ้าตัดเล่นสองโตก็จะได้อยู่ แม่นบ่ 92 ล่างเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเลขอาจารย์เข้าอยู่นะคะ พี่น้อง เลขอาจารย์เข้าแท้แน่นอนนะคะ นี่คืออันด้านบนแดงๆ นี่ซ้อเขียวเขียนอันเป็นเลขที่มันออกเด้พี่น้อง เลขลาวงวดนี้เด้นะคะ นี่ล่ะ ก็ถึงให้เบิ่งความเป็นจริงแล้วก็ความชัดเจนกันนะคะ พี่น้อง เบิ่งกันเอาเองนะคะ สำหรับมาใหม่มาเก่าเนาะ ซ้อเขียวก็ฝากไว้ให้เป็นข้อคิดเป็นแนวทางสำหรับผู้มาใหม่ค่ะ พี่น้อง อะไรครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยไหม สวัสดีหน่อยไหม ฮะ หนูสบายดีหรือยัง หายดีหรือยัง ฮะ เอาวางลงหน่อย วางลงก่อน ไหนมาสวัสดีท่านผู้ชมดิ ท่านผู้ชมบอกให้น้องพุทโธหายเร็วๆ นะ มา อ่ะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
บอกดิ หายยัง
ยัง
ยังไม่หายดีเนาะ เออ <laughs> ค่ะ ยังบ่หายดีปานใด เอาไม่สู้หน้ากับท่านผู้ชมหน่อยเหรอ ไม่มองหน้าเหรอ ไม่มองหน้าเหรอ
หนูมองป้ายอันที่มันเสียบอยู่นู่นอยู่
โอ้
ป้ายเขาเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้
โอเค เดี๋ยวคุณแม่พูดกับท่านผู้ชมก่อนนะ ให้ท่านผู้ชมดูน้องพุทโธเฉยๆ เอาหมวกไปใส่แล้ว เดี๋ยวยุงกัด แม่สรุปตัวเลขแนวทางให้กับพี่น้องก่อนนะครับ คุณตาคุณยายเรารอเลขอยู่นะคะ พี่น้องเตรียมสมุดปากกาขึ้นมาจดค่ะ พี่น้องค่ะ ซ้อเขียวจะตามตัวเลขแนวทางให้ฟังค่ะ ทวนตัวเลขให้ฟังนะคะ หวยลาวลุงส่ง 14 สิงหาคม 67 นะคะ วิ่ง 4 บนล่างนะคะ เลขติดมี 0 มี 1 มี 3 มี 8 มี 5 มี 6 มี 1 มี 0 มี 1 มี 3 มี 5 มี 8 มี 6 นะคะ ส่วนจับคู่เด่นให้ 54 41 43 64 นะคะ จับคู่รองให้ 04 และ 48 นะคะ จับคู่ 3 ตัวให้ 541 543 154 164 นะคะ อาจารย์บอกโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ขอบคุณสำหรับพี่น้อง FC ที่บอกว่า พี่น้องบอกวางสิ ตามเลขลุงส่งสองงวดติดเพิ่งจะเข้ามาตาม แต่ว่าเลขบ่แตกจักเทื่อว่าซั่น เพิ่นซื้อมันถืกคนละแนวเนาะพี่น้อง อันเมื่อคืนนี่ก็แตกตัวหน้าบ่ แต่คำลงท้ายพี่น้องข่อยวางได้รู้บ่ สิตามพ่อลุงส่งจัก 10 งวดติด ถ้าไม่แตกก็ให้มันรู้ไปว่าซั่น โอ้ สปอร์ตมากๆ เลย สุดยอดค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณพี่ที่ให้กำลังแรงใจนะคะ แล้วก็มาคุยกันโดยการเปิดอกกันที่ทางช่องเลยนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวเก็บทุกเม็ดคำของพี่น้องมาเว้ามาจากันในนี่ ตามสมมาพาควรนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวเห็นพี่น้องฮักแพงแบ่งปันกัน ซ้อเขียวก็ดีใจแล้วนะคะ มีทุกสิ่งอย่างออกมาเสนอสู่กันฟัง เว้านำกัน มีหยังเว้ามาค่ะพี่น้องนะคะ ซ้อเขียวรับฟังได้ทุกเรื่อง ยินดีรับฟัง แต่อย่าเอาคำที่ไม่ดีมาบั่นทอนจิตใจซึ่งกันและกัน เฉพาะเรื่องในครอบครัวก็ปวดหัวอยู่แล้วนะคะ เรื่องภายนอกอย่าเก็บเข้ามาให้คนอื่นเขาวุ่นวายนะคะ เป็นไปได้แบ่งปันความสุขให้กันได้ทุกวี่ทุกวันยิ่งดีนะคะพี่น้อง บ่มีผู้ใดอยากได้ความทุกข์ อยากได้แต่ความสุข ทวนตัวเลขให้อีกรอบหนึ่งนะคะ หวยลาวลุงส่ง 14 สิงหาคม 67 วิ่ง 4 บนล่างค่ะ เลขติดมี 0 มี 1 มี 3 มี 5 มี 8 มี 6 จับคู่เด่นให้ 54 41 43 64 คู่รอง 04 48 แล้วก็จับคู่สามตัวให้มี 541 543 154 164 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเรียบร้อย โชคดีมีชัยกันสุผู้สุคน อาจารย์บอกให้โชคดี ร่ำรวย ร่ำรวยเงินทอง สุผู้สุคนคือกันนะคะ ขอให้โชคดี คำนี้ขอให้สำเร็จทุกประการ จงย้อนกลับไปหาผู้ให้มานำ แล้วก็ขอให้ได้ดั่งใจหมายทุกประการเทอญนะคะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ซ้อเขียวลาพาจากเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ